โอ้ เป็นไงครับ สูตรเฮียสูตรนี่ <laughs> เขาบ่หมดตัวเขาได้ครับเนี่ยสุดยอดอีหลีบังปลาไหล สวัสดีครับ FC พานโรงงาน มื้อนี้พามายามบังปลาไหลครับ หลังจากที่ใส่แงบกบมา โดนแล้วนะครับ เป็นหลายเดือนแล้ว มื้อนี้อยากปลาไหล ก็เลยมาใส่ลองเบิง สูตรเนี้ยกับสูตรเก่าแหละครับ สูตรเด็ด ไม้กับไม้เก่า ไม้เด็ดคือกัน มาเบิ่งกันครับ ใส่ไว้หกหลัง นี่ผมกู้มาแล้วครับนี่ ที่แรกว่าที่ท้ายตอนกู้แหละแต่ว่าก็ ติดขัดหลายประการนะครับ เอามาบทสรุปเลยแล้วกัน ว่าที่ได้หรือว่าได้ นะครับ เอา ใส่หกบังที่เฝ้าจากบัง มาเบิ่งกันครับ ใส่ ถุงมือนะครับ มันจะได้จับง่ายๆ เท หน้าไม้เลยครับ บ่ไปเทบ้าน บังแรกครับ บังแรกบังแรก เปิดเลยครับ เปิดเลย หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว หนึ่งเต็มครับหนึ่งเต็มมีเต็มแล้วหนึ่งเต็มครับ มีเต็มแล้วครับ หลังต่อไปครับ มีเต็มบ่ อู้ สี่ตัวครับ สี่ตัวครับพี่น้อง บังเดียวได้ดิสี่ตัว เท่เบิ้งสดๆเลยครับบังเดียวสี่ตัว สุดยอด บ่ได้ปรุงแต่งเลยครับเอง โอ้เอียนี่เด็ดอีหลี โอ้ บางนี่เขาตะตัวกับเขาครับนี่ หางข้าจูรูอยู่ เป็นไงเนาะบัดนี้เนาะ ออกได้บ่เนาะ ที่บ่ออกเฮ็ดจังไดเนาะบาด โอ้บ่เคยพอเฮือนผมก็ได้ เนี่ยนี่เด็ดอีหลี เด็ดอีหลีเด็ดอีหลี หางข้ากับเขา โอ้ย ยืมไม้คัดก่อน โอ้ ตายเลยครับ เขาว่าได้หางขัด หนีบหางครับ เอาไว้ก่อนฝากไว้ก่อน บังต่อไปครับบังต่อไปบังที่สี่ เบิ่งดูมีตัวบ่ หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว โอ้ สี่บังแล้วว่าท่านพลาดเด้อครับ โอ้ สี่บังแล้วสี่บังแล้ว บังที่ห้าครับบังที่ห้า มีบ่ โอ้ ฟ้าวครับบังที่ห้าฟ้าว แต่ว่าเฮียคือหมด สงสัยแต่ว่าเฮียหมดนี่แหละครับ โอ้ เป็นจั่งใดล่ะ ยังบ่มีตัว เดี๋ยวไปพิจารณาบังไหมครับ บังนี่หนักอึ้งตึงครับ หนักกว่าหมู่เลยบังนี่จักสิมีตัวบ่มีตัว มาเบิ่งกันครับ บังสุดท้ายบังสุดท้าย โอ้ หางสวดออกมาเลยครับพี่ ที่แน่ๆหนึ่งแต้มแล้วครับหนึ่งแต้มโอ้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  มันคือบ่เข้า สองแต้มครับสองแต้ม บังเดียวเลยครับ เทรุ่นไปน้ำกัน ผมก็บ่ฮู้ว่าได้จักตัวแล้วครับ เทรุ่นไปน้ำกันนี่แหละ ซาแน่ ปลาไหลใส่ถุงครับ เบิ่งดูตัวที่สาม โอ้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  สามแต้มครับแต้มที่สามแต้มที่สาม แต้มที่สี่ครับ แต้มที่สี่ โอ้ ตัวใหญ่ๆ เข้าพร้อมกันหลายๆ ตัวจั่งซี้ ผมก็ฮอนตาพ้อนี่แหละครับ สี่แต้มแล้ว ห้าแต้ม โอ้ ห้าแต้มครับ มีทั้งหมดห้าแต้ม โอ้ มีแต่ตัวงามครับ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ สุดยอดอีหลี ใส่หกบั้ง ใส่หกบั้งเข้าห้าครับ ฟาวไปบั้งหนึ่ง แต่ว่าบั้งที่ฟาวไปนั่น สงสัยงามันบ่สนิทครับ เหี่ยหมด แต่ว่าบ่มีตัว ได้อยู่แล้วครับ จักโลกว่าเกือบ 2 โลพุ้นละนะครับ ในผลงานของเรา สูตรเหยื่อเด็ดครับ เดี๋ยวมีเวลาผมสิเฮ็ดคลิปเหยื่อให้เบิ่งนะครับ ว่าใส่หยังแหน่ เดี๋ยวโปรดติดตามนะครับ ฝากติดตามสำหรับคอปลาไหล คอกบกะเบิ่งมาแล้วนะครับ อันนี้คอปลาไหล ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 300 แล้วครับ โลหนึ่ง บ่เคยซื้อกินจักเทื่อ โล 300 ตอนโลละ 100 กว่าซื้ออยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ 300 ครับ ที่ไป กะหลังเลิกงานนะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ